ทำเอาหมอหนูและลุงทำเนียบออกอาการเดือดปุดปุดโดยรายแรกถึงกับแอนอกออกโรงซัดกลับแรงพวกมือไม่พายก็ไม่ต้องเอาอะไรมาราน้ำจากปมวัคซีนทอนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ออกมาชิงซีนตีกินไลฟ์สดจับไตตรวจสอบปมวัคซีนโควิดเมื่อคืนที่ผ่านมาในจังหวะที่วันนี้ลุงกำลังปั่นยอดเก็บแต้มครม.เคาะเยียวยาโควิดรอบสองผ่านเราชนะแจก สามสิบ ล้านสิทธิ์จ่าย สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนรวม เจ็ดพัน บาทโดยให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ยี่สิบเก้า มกราคมที่เป็นช่วงหลังศึกซักฟอกที่สามลุงไม่กังวลในผลลัพธ์และเข้าโซนก่อนรับสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นระดับสมาชิกเทศบาลและนายกเล็กห่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก่อนจะไปลงคะแนน ยี่สิบแปด มีนาคม ในขณะที่ลุงเองนอกจากชี้แจงย้ำเป็นรอบที่สามเรื่องบริษัทที่ได้ผลิตวัคซีนที่ยื่นขออย.และเตรียมมีการอนุมัติในสัปดาห์นี้ช่วงท้ายอดไม่ได้ที่จะเหวี่ยงไปหนึ่งดอกถึงใครไม่รู้ว่า วันนี้ขยะติดเชื้อมีมากอยู่แล้วอย่าสร้างขยะสังคมเพิ่มขึ้นมาอีก โดยที่เมื่อคืนธนาธรตั้งข้อสังเกตตามธงการสั่งวัคซีนโควิดของรัฐบาลลุงผ่านบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ที่จะเป็นผู้ผลิตวัคซีนจากแอสตราเซเนกาซึ่งสอดรับกับข้อมูลคู่ขนานที่สสฝ่ายค้านเรียกร้องให้รัฐบาลชี้แจงข้อครหาล็อกสเปคที่อาจเกิดขึ้นทางเรื่องความโปร่งใสในการใช้เงินภาษีของประชาชนไปอุดหนุนบริษัทเอกชน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทและเหตุใดถึงให้กับบริษัทที่มีผลประกอบธุรกิจขาดทุน ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทผูกขาดการผลิตเพียงเจ้าเดียวแล้วจะทันเวลาหรือไม่และหากรัฐต้องใช้เงินภาษีซื้อวัคซีนจากบริษัทนี้มีเงื่อนไขอย่างไร ที่อย่าลืมว่าข้อสงสัยเหล่านี้ลุงพยายามชี้แจงโดยใช้พื้นที่ Facebook ติดต่อกัน สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาที่ย้ำถึงวิธีการตัดสินใจเลือกวัคซีนโควิดมาใช้ที่ตั้งอยู่ในการไม่ยอมรับความเสี่ยงหากยังไม่ผ่านการทดลองที่ครบถ้วนโดยเฉพาะยิ่งมีข่าวเกี่ยวกับผลข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนบางตัวเกิดขึ้นในบางประเทศทำให้ต้องรอผลสรุปการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญที่ลุงได้ตั้งคณะกรรมการวัคซีนดูแลอยู่ภายใต้นโยบายสำคัญคือต้องมั่นใจก่อนว่าวัคซีนนั้นปลอดภัยจึงจะนำมาใช้กับคนไทยได้ไม่เท่านั้นลุงยังบอกวันก่อนด้วยว่าขณะนี้ศูนย์ผลิตวัคซีนของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกาจากประเทศอังกฤษ ได้เริ่มการผลิตวัคซีนมาตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วโดยการผลิตวัคซีนแต่ละล็อตนั้นต้องใช้เวลา สี่ เดือนและมีการตรวจสอบคุณภาพโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.
ที่หากเป็นไปตามแผนวัคซีนแอสตราเซเนกาล็อตแรกจะพร้อมฉีดให้กับประชาชนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยรัฐบาลได้สั่งจองไปแล้วจำนวน ยี่สิบหก ล้านโดสเพื่อฉีดให้กลุ่มเสี่ยง สิบสาม ล้านคนก่อนและได้เจรจาขอซื้อเพิ่มเติมอีก สามสิบห้า ล้านโดสเพื่อให้ครอบคลุมประชาชน โดยลุงยังบอกด้วยว่าการที่ไทยเป็นฐานการผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นเป็นเหตุผลสำคัญที่จะทำให้เรามีโอกาสเข้าถึงวัคซีนที่ผลิตได้เร็วขึ้นและลุงยังคาดการณ์ว่าภายในสัปดาห์นี้อออย.น่าจะอนุมัติวัคซีนโควิดของแอสตราเซเนกาได้แต่ก็ยืนยันว่าไม่ปิดกั้นหากเอกชนต้องการจะนำเข้าวัคซีนเข้ามาเองแต่ต้องผ่านการรับรองมาตรฐานและความปลอดภัยจากอออย.ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยังสั่งซื้อวัคซีนของซีโนแวคประเทศจีนจำนวน สอง ล้านโดสซึ่งจะมาถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แม้จะมีข่าวว่าทดลองในบราซิลมีประสิทธิภาพเพียง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ตาม ทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามต่อไปว่าปมวัคซีนร้อนจะบานปลายออกไปส่งผลกระทบลุงอย่างไรจากนี้ในจังหวะโควิดยังไม่ซาไทยยังหายาวัคซีนแก้ไม่ได้แบบชัวร์ๆการเมืองกำลังเริ่มเข้าโซนตรวจสอบที่ว่ากันว่าปมบริษัทวัคซีนเจ้าปัญหากำลังมีคนไปไล่เช็คดูไส้ในแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีการระบุเพียง เจ็ด องค์กรที่มีศักยภาพเป็นองค์กรที่ต้องพัฒนาต่อเพื่อให้เกิดความมั่นคงวัคซีนในประเทศประกอบด้วยสถานสวภาสภากาชาดไทยบริษัทไบโอเน็ตเอเชียจำกัด องค์การเภสัชกรรมบริษัทร่วมทุนระหว่างองค์การเภสัชกรรมกับบริษัทเมริเออร์ชีววัตถุจำกัดศูนย์วิจัยและพัฒนาวัคซีนสถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลมหาวิทยาลัยมหิดลโรงงานต้นแบบผลิตยาวัคซีนวัตถุแห่งประเทศไทยมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีและสถาบันวัคซีนแห่งชาติโดยไม่มีการระบุถึงบริษัทแอสตราเซเนกาของอังกฤษและบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์แต่อย่างใด